น้ำโขงตรงหน้า ขอบฟ้าแสนไกล สองฝั่งสัมพันธ์ลาวไทย เชื่อมสองใจ รวมใจเดียวกัน ตะวันโยแสงประกายงามน้ำโขงเชิดชัน ท่าอุเทนมีความสำคัญ วัฒนธรรมไทยยอดีงาม ฝั่งโขงสายลมทิวทัศน์งามตา พระธาตุสูงงามสง่า กราบไหว้บูชาศรัทธาคงมั่น เมืองแห่งธรรมะ พระอริยสงฆ์องค์สำคัญ หลวงปู่ศรีทัตประธาน
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมมาดูการฟ้อนสักการะบวงสรวงพญาศรีสัตตนาคราชอยากมาทุกปีนั่นแหละ แต่ปีนี้ได้โอกาสพิเศษ หรือโอกาสมาเมื่อไหร่ผมก็มาหาผอพิเชษหลักทรัพย์นี่แหละ ซึ่งได้ข่าวว่าเมื่อวันก่อนก็ถ่ายกับหมอปลายและทีมงาน เป็นไงบ้างงานของเราปีนี้ในภาพรวมแล้ว
ก็ก็เหมือนทุกปีนะก็ประชาชนสนใจแขกผู้ท่องเที่ยวมากขึ้น
ครับเศรษฐกิจอะไรก็ดีขึ้นเยอะเลยเนาะ
เศรษฐกิจก็ดีขึ้นเยอะตามที่ผมเคยพูดเมื่อเกือบสิบปีแล้วว่า
อ่า
โรงแรมจะขึ้นเป็นดอกเห็ด นะโรงแรมจะขึ้นเป็นดอกเห็ด
อ่า
ช่วงแรกคนเขาว่าเออผอพิเชษเพอเจอ
อ่าครับ
แล้วก็เป็นตามที่ผมพูดแล้วเดี๋ยวนี้ขึ้นเต็มทุกซอกทุกซอย
อ่า อ่า
บ้านพักก็มี
ครับ
นะโรงแรมดีร้านอาหารขายดีเครื่องสังฆภัณฑ์ขายดีทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดนะบายสีเอ่ยอะไรเอ่ยก็ขายได้นะครับ
ครับเมื่อวานนี้เห็นบอกว่ามาเข้าร่วมรายการของหมอปลายพายกระซิบเขาได้สอบถามท่านผออะไรบ้างครับ
คืออย่างนี้นะครับคือ ผมก็เตรียมตัวไม่ทันคือพวกน้องๆสื่อมวลชนเขาเชิญมาเขาบอกว่าผู้ สายบุญนะนะที่เขาสร้างเหรียญ พญาศรีสัตตนาคราชและเหรียญพญาสัตตนาคราชขอเชิญสัมภาษณ์หน่อยนะผมก็ไปนะ ก็ไปร่วมเขานะไปที่ พระพุทธบาทเวินป่าคือเขาต้องการแหล่งที่หนึ่งจุดน้ำลึกสองซึ่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะซึ่งเขาได้สืบมาแล้วว่าคือพระพุทธบาทเวินป่าก็เลย เชิญผมไปสัมภาษณ์เรื่องพญานาคสองฝั่งโขงเรื่องพระพุทธบาทเวินป่า
ครับเป็นท่านผอพิเชษเนี่ยหลายใบเพราะว่าเป็นประชาสัมพันธ์จังหวัดแทนผู้เจ้าหน้าที่ต่างๆอยู่นี่ก็ยังไงก็ตามวันนี้ก็คงจะได้ภาพได้รูปสวยๆคึกคักระทึกใจและประทับใจเพื่อให้ท่านผู้ชมได้มาอีกปีถัดๆไปแต่ไม่จำเป็นจะต้องมาในช่วงบวงสรวงสักการะหรอกเนาะ
ใช่ใช่ครับ
สะดวกตอนไหนก็มา
มาสะดวกวันไหนมาวันนั้นนะนอกจากจะมากราบพระแปดพระธาตุเจ็ดวันเกิดแล้วมากราบพระพุทธบาทเวินปลากราบพญาศรีสัตนาคราชได้ด้วยแล้วที่สำคัญก็คือเอ่อมาเมืองบุญนะ
ใช่
ที่นี้คือเมืองบุญ เส้นทาง ลำโขงเป็นเมืองบุญผ่านแต่ละวัดมีพระพุทธรูปที่สำคัญในแต่ละวัดแต่เก่าแก่ยกมือไหว้ยกมือไหว้ได้หยอดทำบุญหยอดทำบุญก็เป็นบุญอย่างมากเลยมานครพนมโดยเฉพาะถนนเส้นริมโขง
อื
เส้นพญาศรีสัตตนาคราชครับ
ม โอ้ขนลุกเลย
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
เห็น ท่านผอพิเชษนี่ต้องใช้คำว่าเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่คำพันธ์โกสปัญโยเลยนะ
เจ้าของรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาวนะครับทะเบียนก ไก่ต่อเต่า
นั้นวิธีการพิธีกรรมต่างๆหลวงปู่ก็เมตตาให้ไปเรียนให้ไปศึกษาแล้วก็ดำรงตามคำสอนของหลวงปู่มาตลอดนะครับ
เจ็ดหกเก้าเจ็ดสกลนคร กรุณาเคลื่อนย้ายรถของท่านด้วยครับ
คนอื่นนี่ตำแหน่งเนี่ยอาจจะอยู่ไม่นานนะแต่ท่านผอพิเชษเนี่ยตำแหน่งและตำนานอยู่ในคนเดียวกันนะ
เคลื่อนย้ายด้วยนะครับ ไม่งั้นเจ้าหน้าที่จะยกไปเก็บให้
จะพูดถึงอะไร ถึงครูบาอาจารย์หลวงปู่คำพันธ์โกสปัญโยบ้างสักหน่อย
เอ่อคือท่านก็
อีกหนึ่งคันนะครับมิตซูสีเขียว
สร้าง นครพนมเป็นห่วงนครพนมลูกหลานนครพนมและลูกหลานทั่วประเทศ
ทะเบียนสาม ขอไข่รอจุฬาแปดหนึ่งหนึ่งห้า
โดยเฉพาะโครงการ แปดพระธาตุเจ็ดวันเกิดท่านมอบให้อาจารย์คทาชินบัญชรน่ะท่านพูดเลยบอกว่า
เคลื่อนย้ายรถของท่านด้วยครับ
ทำยังไงนักท่องเที่ยวจะมาต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
มิซูสีเขียวครับ
นะ
อืม
มีแปดพระธาตุเจ็ดวันเกิดคือท่านแนะนำหมดอาจารย์คทาก็เอาบัญชาของท่านดำริของท่านมา
เคลื่อนย้ายรถของท่านหนึ่งด้วยครับ แปดหนึ่งหนึ่งห้า
อืม
ทำจนกระทั่งอาจารย์คทา บารมีสูงขึ้นสูงขึ้นเดี๋ยวนี้เนี่ยนะเป็นที่ยอมรับของคน
อืม โอเค
สากลทั่วโลกทั่วประเทศครับ
อื มครับ มีเหรียญหนึ่งที่ วันหลังจะต้องได้ถามท่านผอพิเชษคือรุ่นปลดหนี้เพราะว่าตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อันนี้ก็ได้ข่าวว่าหมดไปจากท้องตลาดแล้วมั้งหรือยังไง
ไม่ไม่ไม่อย่างนี้ผมเองผมอาจจะเหลือเหรียญหนึ่งหรือไม่เหรียญก็ได้หรือไม่เหลือก็ได้แต่เหรียญรุ่นไหนของท่านอธิษฐานดีหมดโดยเฉพาะรับไปจากมือผมนะ
อืม อืม อ่าใช่ครับ
ดีหมด เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะฝากหนึ่งเหรียญ
ครับมีผู้ให้เหรียญ รุ่นปลดหนี้แต่ทำจากตะกั่วมอบให้ผมอยู่สามสิบกว่าเหรียญเพื่อให้เอาไปทำบุญกุศลผมก็คิดว่าจะทำซุ้มประตูวัดถนนตาลเดี๋ยววันหลังผมเอามาให้ท่านผอพิเชษสักสี่ห้าเหรียญเพราะว่าท่านก็ทำบุญกับผมอยู่ประจำเผื่อมีคนสนใจเนาะเอาขอบคุณมากเดี๋ยวค่อยดูรายการกัน
อ่า ฮะ ครับ ครับ
ท่าอุเทนเมืองแห่งน้ำสองสี งดงามบุญประเพณีไทยยอโดดเด่นงดงามเหนือใคร มีไดโนเสาร์มากมายดาษดื่นทั่วไป สาวยองดงามใช้ไหลจริตกิริยางามตาโสภี ท่าอุเทน
เมืองศรีวิไลไทยท่าอุเทน
สู่ขวัญ พิธีกรรมอันเก่าแก่ ที่เชื่อมร้อยจิตวิญญาณธรรมชาติ และผู้คนในคุ้งโขงอุษาคเนย์ ให้ผสานกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งเดียวมาเนิ่นนาน นับแต่กาลประถม สัจธรรมอันนำสู่ความนอบน้อมต่อสรรพสิ่ง สรรพชีวิต ขวัญ นามธรรมแห่งจิตวิญญาณ ซึ่งปกรณำตำนานต่างขานไขถึงว่าเป็นดังแก่นแห่งชีวิต อันสถิตยังตั้งเป็นมิ่งมงคล และเนื่องในวาระวันมงคล พวกเราจะได้น้อมนำปกรณำแห่งขวัญ จึงได้กล่าวมาณบัดนี้
เงาในดาวแดงดวง ทั่วบ้านนาสีหลวงกวงเทพิรพานจิตต่างต่างตั้งประกอบแม่นแนงโดยดอกมโนการ สรรสาพสิ่งอันมีเพียงพอในจิตตาโลการ ดอกเดียวดังด้วยจังอันว่าควันสถิตขันวันสถานเดาอยู่แนบเหลี่ยมหุ่งรังบินสิริสันมโนคานีนั้น จังพิพัฒน์เพลิดแก้ว
พิธีกรรมอันเก่าแก่ ที่เชื่อมร้อยจิตวิญญาณธรรมชาติ และผู้คนในคุ้งโขงอุษาคเนย์ ให้ผสานกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งเดียวมาเนิ่นนาน นับแต่กาลประถม น้อมต่อสรรพสิ่ง สรรพชีวิต ขวัญ นามธรรมแห่งจิตวิญญาณ ซึ่งปกรณำตำนานต่างขานไขถึงว่าเป็นดังแก่นแห่งชีวิต อันสถิตยังตั้งเป็นมิ่งมงคล และเนื่องในวาระวันมงคล พวกเราจะได้น้อมนำปกรณำแห่งขวัญ ชงได้กล่าวมาณบัดนี้
เงาในดาวแดงดวงตัวบ้านนาสีหลวงกวงเทพิรพานจิตต่างต่างตั้งประกอบเป็นแนงโดยดอกมโนการ สรรสาพสิ่งอันมีเพียงพอในจิตตาโลการ ดอกเดียวดังด้วยจังอันว่าควันสถิตานวันสถานเนาอยู่แนบเนียมหุ่งรังมินสิริสันมโนคานีนั้น จังที่ภาคเพลิดแก้ว
สรรพชีวิต ขวัญ นามธรรมแห่งจิตวิญญาณ ซึ่งปกรณำตำนานต่างขานไขถึง ว่าเป็นดังแก่นแห่งชีวิต อันสถิตยังตั้งเป็นมิ่งมงคล และเนื่องในวาระวันมงคล พวกเราจะได้น้อมนำปกรณำแห่งขวัญ ชงได้กล่าวมาณบัดนี้
เงาในดาวแดงดวงตัวบ้านนาสีหลวงกวงเทพิรพานจิตต่างต่างตั้งประกอบเป็นแนงโดยดอกมโนการ สรรสาพสิ่งอันมีเพียงพอในจิตตาโลการ ดอกเดียวดังด้วยจังอันว่าควันสถิตานวันสถานเนาอยู่แนบเนียมหุ่งรังมินสิริสันมโนคานีนั้น จังที่ภาคเพลิดแก้ว
ท่าอุเทนเมืองนี้มีมนต์ดลจิต น้ำโขงคือสายชีวิต ต่างร่วมอุทิศพระศาสนา กราบขอพร พระบางได้โปรดเมตตา พญานาคให้สมปรารถนา ขอร่วมชีวาสาวท่าอุเทน